ตอนนี้ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ มาดูค่ะนี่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 วัดฉลองนะ นี่ที่ไหว้ <laughs> นี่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  คนเยอะมาก น่ารักไหมคะนี่ลูกสาวลูกสาวค่ะนี่ลูกสาว นี่นี่ตัวเล็กค่ะตัวเล็กตัวเล็ก นี่ตัวโตตัวโตตัวโต
ถ่ายทำไม
<laughs> ค่ะ แต่ไปลงคลิป ไป เอาน้ำมนต์นะคะ รถอยู่ทางนู้น เดินกันต่อ กลับบ้านเลยป่ะ
แป๊บนึงถ่ายรูปก่อน
ไปไป นี่นะคะไอตัวกวนค่ะ นี่ค่ะ เด็กดื้อดื้อค่ะด้านด้วยค่ะ
เฮ้ยไม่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 
ดูเด็กคนนี้สิคะนี่ค่ะดื้อมาก
ไม่ต้องเอาไปลงนะไม่ชอบไม่ต้องเอาไปลงเลย
ดื้อมากค่ะ